โอเคครับทุกคนสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยใน EP ที่ 2 นี้นะครับ จะเป็นปืนที่ผมเนี่ยแต่งและถูกใจมากๆ นั่นก็คือปืน CI-19 นะครับ ซึ่งเป็นปืนยอดฮิตของใครหลาย ๆ คนครับวันนี้ผมก็เลยแต่งแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ ชุดแต่งนี้เนี่ยผมแต่งมาแล้วเนี่ยผมลองใช้แล้วนะมันถือว่าอะไรที่โอเคมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยนะครับว่า มันแต่งอะไรไปบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ย ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เนี่ย ฝากลงไปกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันแต่งยังไงได้บ้างนะครับ ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะ นั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับ ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว มีแอดมินพร้อมบริการ ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึงตี 2นะครับ ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคน บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สามารถตรวจสอบได้ อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Gogo Muffin หรือว่าจะเป็น RON Classic เนี่ยครับก็สามารถเติมได้ราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะ อย่ารอช้านะครับ เติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเอง ราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคน ใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ Line @TopUpGamer นะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคน หรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับปืนกระบอกนี้เนี่ยที่ผมแต่งมาเนี่ยมันใส่ชุดแต่งเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่มันจะมีข้อแม้อยู่เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยนะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ Foregrip เนี่ยผมยังชอบใช้เป็น Resonance นะ เพราะว่ามันเพิ่มในส่วนของ Vertical Control Vertical Firing Stability แล้วก็ Vertical Firing Camera นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในการควบคุมนะครับในการยิงของเราเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นด้วยนะ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น Muzzle นะครับ Muzzle เนี่ยผมตั้งใจที่จะใส่อันนี้เนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะได้เอฟเฟกตรงนี้ครับสำคัญเลยนะ เป็น Horizontal นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถคุมปืนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครคิดว่าคุมปืนได้แบบแนวดิ่งเนี่ยก็ลองมาเลือกใช้กันแล้วกันนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ติดอะไรตรงนี้เนี่ยอาจจะไปใช้เพิ่ม control หนักๆเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น Panel นะครับ Panel เนี่ยผมเนี่ยขอเลือกเป็น Control จ๋าๆเลยนะครับเพราะต้องการคุมปืนให้นิ่งที่สุดนะครับผมก็เลยเลือกใช้เป็น Control ซึ่งหลักๆของการยิงปืนเนี่ยถ้าเราคุมปืนได้ดี ยิงได้นิ่งเนี่ยมันก็ มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วถูกไหมทีนี้ก็มาวัดกันแล้วครับว่าใครจะคมกว่ากันเท่านั้นเลยนะแล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Gas Box นะครับซึ่ง Gas Box เนี่ยตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เพราะว่ามันไปลดในส่วนของ fire rate ลง เราก็เอาออกไปแบบนี้นะครับซึ่ง fire rate ของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ 706 เลย แต่ถ้าเราใส่เข้ามาเนี่ยนี่นะครับทุกคนมันเพิ่มในส่วนของตรงนี้ก็จริงเนี่ยระยะแล้วก็เพิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่ามองแล้วมันไม่คุ้มนะครับหรือจะมาใส่ตรงนี้เนี่ยมันก็ไปลดระยะ range ลงตั้ง 10 นะครับซึ่งการยิงเนี่ยมันก็จะ drop ลงอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่ gas box นะครับซึ่ง พอเราไม่ใส่ gas box เนี่ยนะทุกคนrefire rate ของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ 706 เลยนะครับ แล้วก็ระยะการยิงก็จะอยู่ที่ 30 เมตรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็control หรือว่า handling อะไรพวกนี้เนี่ยมันยังอยู่ในช่วงที่เราสามารถคุมได้นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่ gas box เข้ามานะ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น panel นะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมเลย เพิ่มในส่วนของ control ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็น barrel นะครับ ที่ผมใส่ตัวนี้เนี่ยหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่านี่เลยในส่วนของข้างล่างตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นลดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มันก็ยังเพิ่มในส่วนของ Control Handling Accuracy อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นใส่ตัวนี้เนี่ยมันเพิ่มแค่ระยะการยิง แล้วก็ ความเร็วที่กระสุนมันวิ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของ Control แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ถูกใจผมอยู่ดี ผมก็เลยเลือกที่จะใส่เป็นตัวนี้เข้ามานะครับ แต่จริงๆใส่เป็นตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะได้balance นะเพิ่มในส่วนของ stability นะ มันก็จะนิ่งเวลาเราเล็งยิงนะครับแต่ว่าผมขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็น optic นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งที่ผมเล่นในเกมนี้เนี่ย ใน patch ใหม่ ๆ นะครับ ผมมองไม่ค่อยเห็นตัวละครของฝ่ายศัตรู เพราะว่ามันเนียนไปหมดเลย ผมก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นกล้องนะครับในการจับความร้อนนะ มันก็จะมองได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ scope ตัวนี้ และทีนี้เนี่ยไอ scope ตัวนี้เนี่ยมันเป็น scope ที่ระยะไกลนะครับ ผมเลยต้องติด scope เอียงเข้ามาด้วย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะติด scope เดียวเลยเนี่ยเป็นกล้องจับความร้อนเลยเนี่ย ผมก็แนะนำว่ามาใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเรามีระยะไกลไว้เคาะสักหน่อยก็ยังดีนะผมก็เลยติดเป็นตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของ scope เอียงเนี่ยก็เลยเลือกใช้เป็น red dot เหมือนเดิมตามที่ผมถนัดนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น Stock นะ Stock เนี่ยผมเลือกเป็นInvasion นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะไปเพิ่มในส่วนของ Control หลักๆ เลยนะ ผมก็เลยเลือกใช้นะครับ ตัวอื่นมันก็ดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่าผมอยากได้ Control จ๋าๆมากกว่านะครับ ก็เลยเลือกใช้ตัวนั้นนะ แต่ตัวอื่นเนี่ยมันก็บวกเหมือนกันแหละ แต่ก็ยังไม่ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ rear grip เนี่ย rear grip เนี่ยผมใช้เป็น New Type Vanguard นะครับ เพราะว่ามันเพิ่มในส่วนของ handling กับ control ค่อนข้างเยอะเลย ผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ magazine เนี่ย แม็กตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบใช้แม็กใหญ่นะมันดีมากๆ เพราะว่าแม็กกระสุนมันเยอะนะครับ แล้วก็ ที่ผมไม่ใช้เนี่ยเพราะว่ามันไปลดในส่วนของ handling ลงเยอะครับ มันขึ้น scope ได้ช้าลงนะ ผมก็เลยไม่เอาผมอยากได้บูบูหน่อยนะครับ แล้วก็เมาส์ผมก็ใส่เป็นสีดำอันนี้แล้วแต่ชอบนะ อยากจะใส่เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้fix ขนาดนั้นนะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น calibration เนี่ยครับ เรื่องในส่วนของ barrel เนี่ยผมเลือกทางนี้เลย weight limit เนี่ยผมดันไปทางขวาสุดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไปเพิ่มในส่วนของนี่เลยครับ Firing Stability นะครับ ในตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถยิงควบคุมปืนได้นิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ range เนี่ยผม มาเอา ADS Speed นะครับ ก็คือดันมาทางซ้ายสุดเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ความเร็วของกระสุนที่วิ่งไปหาศัตรูเนี่ย ก็อาจจะเป็น Muzzle ก็ได้นะ ก็ลองเลือกเราแล้วกันนะ ลอง weight ดู โอเค แล้วก็ในส่วนของ Foregrip นะครับ Foregrip เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ไอ้ Thickness เนี่ยครับ ผมเลือกเป็น default เลย เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรกับผมขนาดนั้นอะผมก็เลยขอเป็น default แล้วกันนะครับ กึ่งๆ ไปเลย ได้ทั้งคู่ แล้วก็ในส่วนของ weight limit เนี่ย ผมมาเพิ่มในส่วนของ extra control นะครับ เพราะว่าผมอยากได้การควบคุมที่ดีที่สุดนะครับ ผมก็เลยเลือกไปเน้นหนักทางเรื่อง control สักส่วนใหญ่เลย ต่อมานะครับ rear grip เนี่ย rear grip นะครับ ผมเลือกไปทางขวาสุดเลยครับ ของ weight limit เนี่ย เพื่อไปเอา extra control เหมือนกัน แล้วก็thickness เนี่ย ผมดันไปทางซ้ายสุดนะครับ เพราะว่าต้องการ hip fire ด้วย ก็อย่างที่ผมบอกไปใน EP แรกนะครับ ก็คือมันสามารถยิงระยะใกล้ได้นะครับ แบบไม่ต้องเล็งอ่ะ เหมือนเราเจอปุ๊บเรายิงได้เลย ไม่ต้องขึ้น scope นะครับ ถ้าขึ้น scope เนี่ยมันอาจจะช้าไปเสี้ยววินาทีนะครับ ซึ่งเขาสามารถยิงเราได้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นเรายิงแบบ hip fire ได้ ในส่วนต่อมานะครับก็เป็นสต็อกนะครับ สต็อกเนี่ยผมเลือกเป็นตัว weight limit เนี่ยดันไปทางขวาสุดนะครับ เพราะว่าเราจะเอาในส่วนของ extra control แล้วก็ข้างล่างเนี่ยผมต้องเอา Fire Stability นะครับควบคุมปืนที่ดีที่สุดนะครับ ส่วน offset หรือว่ากล้องเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ นี่เลย 0.1 กับ 8 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ปรับนะ ผมใช้เดิมๆเลย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของปืน CI-19 นะครับ preset ที่ผมชอบใช้ที่สุดนะครับ ก็จะเป็น preset นี้นะ ทุกคนก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ fire rate อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างดีเลย อ่ะทีนี้นะครับเรามาลองกันในสนามกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับอ่ะนี่ เห็นไหมการลั่นกระสุนกันอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะไวแต่ถ้าเกิดติด gas box อ่ะเดี๋ยวผมลองติด gas box ให้ดูนะเดี๋ยวก่อนที่จะติดเดี๋ยวลองจำความลั่นสักนิดนึงประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปติด gas box เดี๋ยวผมจะลองติด gas box ให้ดูนะครับปึ๊บดูนะครับ เห็นปะมันช้าลงนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ preset นี้ก็ลองไปชั่งใจลอง test กันดูนะครับ แต่ว่าผมมองว่าพอระยะมันลดลงเนี่ยอันนี้นะครับ detail ของมันเนี่ยที่ 20 เมตรขึ้นไปเนี่ยมันก็ลด damage ลงนะ เอาเป็นว่าผมไม่ใส่แล้วกันนะครับ ในส่วนของ gas box เพราะว่าดูแล้วมันเป็นลดในส่วนที่ผมต้องการออกไปเยอะเกินไปอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับปืน preset กระบอกนี้นะอยากลองเอาไปแต่งก็ลองเอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าปืน CI หรือใครมีpreset ไหนที่อยากจะแนะนำเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเอาโอเคก่อนจะจากกันในคลิปนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวไปดู EP 3 กันนะครับว่าจะเป็นปืนอะไรนั้นนะก็รอติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันทุกคน